ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ความมืดนอกกำแพงเมืองโครนอส เป็นความมืดที่แท้จริง มันกลืนกินทุกสิ่งจนหมดสิ้น เหลือเพียงเสียงรีดริ่งเรไร และเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้า ไทเลอร์กระโดดลงจากรถขนขยะ เมื่อมันชะลอตัวลงที่ทางแยก ร่างกายของเขาสั่นเทา ไม่ใช่จากความหนาวเย็น แต่จากอะดรีนาลีนที่ยังคงสูบฉีด และความหวาดกลัวที่เกาะกุมหัวใจ สิ่งแรกที่เขาทำคือจัดการกับคำสาปที่ส่องสว่างบนข้อมือ เขาฉีกชายเสื้อที่เก่าจนเปื่อยของตัวเองออกเป็นแถบยาม แล้วพันมันรอบนาฬิกาชีวะซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนแสงสีทองอร่ามถูกบดบังจนมิด ความมืดมิดรอบตัวกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาอีกครั้ง เป้าหมายเดียวในหัวของเขาตอนนี้ คือหมู่บ้านซีดา คือแม่ของเขา เขาต้องกลับไปเตือนนาง ต้องพานางหนีไปด้วยกัน เวลาที่เขาได้มานี้ มันอาจจะมากพอสำหรับพวกเขาทั้งสองคน การเดินทางกลับที่ปกติใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวัน บัดนี้กลับยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์ ทุกเงาไม้ที่ทอดตัวยาวในยามค่ำคืนทำให้เขาใจหายวาบ ทุกเสียงกิ่งไม้หักใต้ฝ่าเท้าทำให้เขาสะดุ้งโหยง เขากลายเป็นสัตว์ป่าที่ตื่นกลัว วิ่งสลับกับซ่อนตัวไปตลอดทาง ในที่สุดเขาก็มาถึงแนวป่าที่คุ้นเคย ซึ่งเป็นเขตแดนของหมู่บ้านสีด้า แต่สิ่งที่รอเขาอยู่กลับทำให้เลือดในกายเย็นเยียบ หมู่บ้านของเขาไม่เงียบสงบเหมือนเช่นเคย แต่กลับสว่างไสวไปด้วยแสงคบไฟที่วูบไหวไปมา และที่น่าหวาดหวั่นที่สุด คือเงาตะคุ่มของทหารรักษาความปลอดภัยเวลาในชุดเกราะสีนิล พวกมันเดินลาดตระเวนไปทั่วทุกซอกมุม ประตูของทุกกระท่อมถูกเปิดอ้าทิ้งไว้ ชาวบ้านถูกต้อนออกมารวมกันที่ลานกลางหมู่บ้าน ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไทเลอร์ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้หนาทึบ หัวใจของเขาหล่นวูบ เขามาช้าเกินไป เขาคลานเข้าไปใกล้ขึ้น แอบฟังเสียงพูดคุยของเพื่อนบ้านสองคนที่ถูกคุมตัวอยู่ไม่ไกล แค่เพราะเด็กคนเดียวนะ หญิงคนหนึ่งกระซิบเสียงสั่น ราชาส่งทหารมาทั้งกองร้อย พลิกแผ่นดินหาตัวไทเลอร์ ข้าเห็นพวกมันพังประตูเข้าไปในบ้านของนางลีอานา พวกมันบอกว่านางเป็นแม่ของโจร พวกมัน พวกมันจับตัวนางไปแล้ว คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจของไทเลอร์ราวกับมีดน้ำแข็ง โลกทั้งใบของเขาพังทลายลงในพริบตา ไม่ใช่แค่เขาที่ถูกไล่ล่า แต่แม่ แม่ผู้บริสุทธิ์ของเขาต้องมารับโทษทัณฑ์จากการกระทำของเขาด้วย ความรู้สึกผิดถาโถมเข้าใส่จนเขาแทบหายใจไม่ออก ความโกรธแค้นเดือดพล่านขึ้นมาแทนที่ความกลัว ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเขาอีกต่อไป มันได้กลายเป็นกับดักไปแล้ว น้ำตาแห่งความสิ้นหวังและความโกรธไหลอาบแก้ม ไทเลอร์กัดฟันแน่น เขารู้ว่าการปรากฏตัวตอนนี้มีแต่จะทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลง เขาทำอะไรไม่ได้ นอกจากต้องหนี เขาหันหลังให้กับหมู่บ้านที่เคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ที่ซึ่งความทรงจำเกี่ยวกับแม่ยังคงแจ่มชัด เสียงหัวเราะของนาง รอยยิ้มอันอ่อนโยนของนาง บัดนี้มันกลายเป็นเพียงอดีตที่ถูกพรากไป ด้วยหัวใจที่แหลกสลาย และเป้าหมายใหม่ที่ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ไทเลอร์เริ่มออกวิ่งอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้วิ่งอย่างไร้จุดหมาย เขาไม่ได้วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว เขาวิ่งเพื่อตามหาหนทาง หนทางที่จะแข็งแกร่งขึ้น หนทางที่จะชิงตัวแม่ของเขากลับคืนมา และหนทางที่จะตอบโต้ระบบอันโหดร้ายที่พรากทุกอย่างไปจากเขา เขาไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหน ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่เขารู้ว่าต้องไปให้ไกลที่สุดจากเงื้อมือของราชา เขาต้องข้ามอาณาจักรนี้ไปให้ได้ แสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องลงบนร่างของเด็กหนุ่มผู้โดดเดี่ยว ที่กำลังมุ่งหน้าสู่ดินแดนที่ไม่รู้จัก เบื้องหน้าคือป่าทึบ ภูเขาสูง และเมืองต่างๆ ที่เขาไม่เคยเห็น เบื้องหลังคือบ้านที่เขาไม่อาจกลับไปได้อีกแล้ว และบนข้อมือที่ถูกพันผ้าเอาไว้ คือเวลาที่ถูกขโมยมา เวลาที่จะเป็นทั้งพร และคำสาปในการประจนภัยที่เดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่างของเขา หลายวันผ่านไป ไทเลอร์กลายเป็นนักเดินทาง สัญจรโดยสมบูรณ์ เขาเรียนรู้ที่จะหาอาหารจากในป่า นอนหลับตามถ้ำร้างหรือใต้เงาไม้ใหญ่ และหลีกเลี่ยงเส้นทางสัญจรหลักกับเมืองต่างๆ ที่มีด่านตรวจของทหารรักษาความปลอดภัยเวลาตั้งอยู่ทุกแห่งหน แต่การหลบหนีเช่นนี้ก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยล้า และความโดดเดี่ยวที่กัดกินจิตใจ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินทางผ่านซากปรักหักพังของวิหารโบราณในหุบเขาลึก ความอ่อนเพลียก็เล่นงานเขาจนเกินจะทนไหว เขาเผลอหลับไปใต้ซุ้มประตูหินที่ผุพัง โดยไม่รู้ตัวเลยว่า ผ้าที่พันข้อมือไว้ได้คลายตัวออกเล็กน้อย เผยให้เห็นแสงสีทองเรื่อๆเล็ดลอดออกมา และนั่นก็เพียงพอแล้ว เจอตัวมันแล้ว โจรขโมยเวลา ไทเลอร์สะดุ้งตื่นสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงตะโกน เขาลืมตาขึ้นมาพบกับฝันร้ายที่ตามหลอกหลอน ทหารรักษาความปลอดภัยเวลาสามนาย ยืนล้อมเขาไว้พร้อมกับแส้กาลเวลาในมือ พวกมันคงแกะรอยเขามาอย่างเงียบๆ แล้วรอจังหวะที่เขาอ่อนแอที่สุด หมดหนทางหนีแล้วไอ้หนู ส่งเวลาของราชาคืนมาซะดีๆ แล้วบางทีพวกเราอาจจะมอบความตายที่เจ็บปวดน้อยหน่อยให้ ไทเลอร์ถอยกรูดไปจนแผ่นหลังติดกับกำแพงหินเย็นเฉียบ หัวใจของเขาเต้นระรัว ในสภาพที่อ่อนล้าเช่นนี้ เขาไม่มีทางสู้หรือหนีได้ทันแน่ แส้กาลเวลาเส้นแรกฟาดลงมายังจุดที่เขายืนอยู่ แต่ก่อนที่ปลายแส้จะสัมผัสถึงตัวเขา ทันใดนั้นก็มีวงแหวนแสงสีฟ้าอมเงินปรากฏขึ้นกลางอากาศตรงหน้าเขา มันหมุนวนด้วยความเร็วสูง และดูดซับการโจมตีของแส้กาลเวลาเข้าไปจนหมดสิ้น ฟึบ แส้ที่ควรจะดูดเวลาของไทเลอร์ กลับเหี่ยวเฉาและสลายกลายเป็นฝุ่นผงไปในพริบตา ทหารทั้งสามนายและไทเลอร์ ต่างเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง ใครน่ะ ทหารอีกนายตวาดลั่น พลางกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากยอดซุ้มประตูหินที่พังทลาย ก่อนที่ร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง จะกระโดดลงมายืนอยู่ระหว่างไทเลอร์กับเหล่าทหารอย่างนุ่มนวล นางดูอายุไล่เลี่ยกับเขา ผมยาวสีเงินยวงของนางสะท้อนแสงจันทร์จางๆ แม้จะเป็นเวลากลางวัน ดวงตาสีไพลินคู่โตฉายแววฉลาดและสุขุมเกินวัย นางสวมชุดคลุมของนักเดินทางที่ดูเรียบง่าย แต่บนข้อมือของนางกลับไม่มีนาฬิกาชีวะเหมือนคนทั่วไป แต่เป็นกำไลเงินที่สลักลวดลายของดวงดาวและจักรราศีเอาไว้ พวกเจ้าสามคน รังแกคนไม่มีทางสู้คนเดียว ไม่น่าละอายไปหน่อยหรือ นางเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เรียบใส แต่แฝงไว้ด้วยอำนาจ เจ้าเป็นใคร นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้ายายเด็กเมื่อวันซืนหลีกไป ทหารคนหนึ่งตวาด พลางง้างแส้เตรียมโจมตี หญิงสาวเพียงยิ้มมุมปาก นางไม่ได้ขยับตัว แต่กลับยกมือขึ้นมาวาดสัญลักษณ์บางอย่างในอากาศอย่างรวดเร็ว พื้นดินใต้เท้าของทหารทั้งสาม พลันปรากฏวงแหวนแสงสีฟ้าแบบเดียวกันขึ้นมาล้อมรอบตัวพวกมันไว้ นี่มันอะไรกัน พวกมันร้องอย่างตื่นตระหนก พยายามจะก้าวขาออกมา แต่วงแหวนกลับยึดพวกมันไว้แน่นเหมือนติดอยู่ในกาว นี่คือพันธนาการแห่งห้วงเวลา พวกเจ้าจะติดอยู่ในนั้นราวๆหนึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ หญิงสาวพูดอย่างใจเย็น เวลาสำหรับพวกเจ้าจะเดินช้าลงจนเกือบหยุดนิ่ง แต่สำหรับโลกภายนอกมันจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว พอให้พวกเราหนีไปได้ไกล ไทเลอร์มองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา นี่คือเวทมนต์ เวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับเวลา แต่เป็นรูปแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันแตกต่างจากการควบคุมเวลาแบบดิบเถื่อนของราชาอย่างสิ้นเชิง หญิงสาวหันมามองเขา ดวงตาสีไพลินของนางจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเขา ก่อนจะเหลือบไปมองแสงสีทองที่เล็ดลอดออกมาจากผ้าพันแผลบนข้อมือ นายท่านคงคือคนที่กำลังเป็นที่กล่าวขานไปทั่วทั้งอาณาจักรสินะ โจรผู้ขโมยเวลาจากราชา นางเอ่ย ข้าชื่อลูน่า และดูเหมือนว่านายท่านกำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะ พูดจบ นางก็คว้าข้อมือของไทเลอร์ที่ยังคงยืนงงอยู่ ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว ต้องไปจากที่นี่ก่อนที่พวกมันจะหาทางหลุดออกมาได้ ลูน่านำทางไทเลอร์วิ่งลึกเข้าไปในซากวิหารอย่างชำนาญ ราวกับเป็นบ้านของตัวเอง ทิ้งให้เหล่าทหารรักษาความปลอดภัย เวลายืนแข็งทื่ออยู่ในพันธนาการแห่งห้วงเวลา อย่างสิ้นท่า ไทเลอร์ถูกลากไปตามทางเดินลับและอุโมงค์ใต้ดิน ในใจของเขายังคงเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เวทมนต์นั่นคืออะไร และทำไมนางถึงต้องมาช่วยเขา แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกได้ก็คือ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขาหนีออกมา เขาก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว ลูน่านำทางไทเลอร์มาจนถึงห้องลับใต้ดินที่ซ่อนอยู่หลังรูปสลักโบราณ ภายในมีข้าวของเครื่องใช้ของนักเดินทาง และหนังสือเก่าแก่กองอยู่เต็มไปหมด แสงสว่างเพียงหนึ่งเดียว มาจากลูกแก้ววิเศษที่ลอยอยู่กลางอากาศ เปล่งแสงสีฟ้าอ่อนโยน ที่นี่ปลอดภัยชั่วคราว ลูน่าพูดพลางจุดตะเกียงน้ำมัน ทหารของราชาไม่รู้จักทางลับพวกนี้หรอก ไทเลอร์ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง ความเหนื่อยล้าจากการหลบหนีหลายวันถาโถมเข้ามาอีกครั้ง เขามองหญิงสาวตรงหน้าอย่างไม่ไว้ใจนัก เธอเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงช่วยฉัน ลูน่ายื่นถุงหนังใส่น้ำให้เขา ก่อนจะนั่งลงฝั่งตรงข้าม ข้าบอกแล้วว่าชื่อลูน่า ข้าเป็นนักศึกษาศาสตร์แห่งกาลเวลา หรือถ้าจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือนักเวทเวลา นางมองไปยังข้อมือของไทเลอร์ที่ยังพันผ้าไว้ ส่วนเหตุผลที่ช่วย เพราะสิ่งที่อยู่บนข้อมือของท่านมันน่าสนใจ และเพราะข้าเกลียดวิธีการของราชา ศาสตร์แห่งกาลเวลา ไทเลอร์ทวนคำอย่างไม่เข้าใจ ฉันนึกว่ามีแค่ราชาเท่านั้นที่ควบคุมเวลาได้ ลูน่ายิ้มเศร้า นั่นคือสิ่งที่ราชาอยากให้ทุกคนเชื่อ นางอธิบาย ความจริงแล้ว เวลาเป็นพลังงานธรรมชาติ เหมือนสายลมหรือสายน้ำ มันไหลเวียนอยู่ทั่วทุกหนแห่งในโลกของเรา มนุษย์ทุกคนสามารถเชื่อมต่อและสัมผัสกับมันได้ ไม่ใช่แค่คนเดียว นางหยิบหนังสือเก่าเล่มหนึ่งขึ้นมาเปิดให้เขาดู ภาพวาดในนั้นแสดงให้เห็นผู้คนในยุคโบราณ ที่มีสัญลักษณ์คล้ายนาฬิกาชีวะ แต่แสงของมันเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย ในอดีตกาล มนุษย์อยู่ร่วมกับเวลาอย่างสมดุล เรายืมเวลาจากธรรมชาติเพื่อใช้ชีวิต และเมื่อสิ้นอายุขัย เวลาของเราก็จะคืนกลับสู่กระแสธารแห่งกาลเวลาอีกครั้ง มันเป็นวัฏจักรที่งดงาม ไม่มีใครเป็นเจ้าของเวลาอย่างแท้จริง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ไทเลอร์ถาม ดวงตาของเขาจดจ่ออยู่กับเรื่องราวที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เกิดราชาแห่งเวลาขึ้นมานะสิ ลูน่าตอบ น้ำเสียงของนางเจือความขมขื่น บรรพบุรุษของราชาองค์ปัจจุบันเป็นนักเวทผู้ละโมบ เขาค้นพบวิธีกักเก็บ และตัดขาดผู้คนออกจากกระแสธารแห่งกาลเวลาตามธรรมชาติ เขาสร้างระบบนาฬิกาชีวะขึ้นมา ทำให้เวลาของแต่ละคนกลายเป็นทรัพยากรส่วนบุคคลที่จับต้องและขโมยได้ เขาตั้งตัวเองเป็นผู้ควบคุมแต่เพียงผู้เดียว อ้างตนว่าเป็นผู้มอบเวลาให้แก่ทุกคน และสร้างภาพลวงตาว่า หากไม่มีเขา ทุกคนก็จะตายเพราะเวลาหมด
ไทเลอร์นิ่งอึ้งไป ความจริงนี้มันช่างน่าตกตะลึงและบิดเบี้ยวเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ชีวิตทั้งชีวิตของเขาและทุกคนที่เขารู้จัก อยู่ภายใต้คำโกหกคำโตมาโดยตลอด ระบบที่ราชาสร้างขึ้น มันผิดธรรมชาติอย่างร้ายแรง มันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ คนรวยกว้านซื้อเวลามาเก็บไว้จนแทบจะเป็นอมตะ ในขณะที่คนจนต้องขายเวลาของตัวเอง เพื่อประทังชีวิตไปวันๆ วัฏจักรของเวลาถูกทำลาย และกระแสธารแห่งกาลเวลาของโลกก็เริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ เหมือนแม่น้ำที่กำลังจะเหือดแห้ง ไทเลอร์คลายผ้าที่คันข้อมือออก เขามองแสงสีทองอร่ามที่สว่างเจิดจ้าบนนาฬิกาของตัวเองด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่เวลาที่ถูกขโมยมาอีกต่อไปแล้ว มันคือสัญลักษณ์ของระบบที่บิดเบี้ยวนี้ แล้วเวลาที่ฉันได้มานี่ล่ะ เขาพึมพำ มันคืออะไรกันแน่ นั่นคือเวลาบริสุทธิ์ที่ราชาสูบมาจากแก่นแท้แห่งกาลเวลาโดยตรง ลูน่ามองแสงนั้นด้วยแววตาจริงจัง มันไม่ใช่แค่เวลาชีวิตธรรมดาธรรมดา แต่มันคือพลังงานดิบของเวลา ข้าถึงได้บอกว่ามันน่าสนใจ มันมีพลังมหาศาลเกินกว่าที่ท่านจะเข้าใจ และนั่นคือเหตุผลที่ราชาต้องตามล่าท่านให้ได้ เพราะเวลาที่ท่านได้ไปนั้น ก็คือส่วนหนึ่งของกุญแจสู่อำนาจและความเป็นอมตะของเขา คำอธิบายของลูน่าทำให้ไทเลอร์เข้าใจทุกอย่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาทันที การเดินทางของเขาไม่ได้เป็นเพียงการหนีเพื่อเอาชีวิตรอดอีกต่อไปแล้ว การที่เขาบังเอิญได้ครอบครองเวลาส่วนนี้ มันได้ดึงเขาเข้ามาสู่ใจกลางของความขัดแย้งที่ใหญ่หลวงกว่าที่คิด การต่อสู้เพื่อปลดแอกเวลาให้กลับคืนสู่ธรรมชาติ และผู้คนทุกๆคน
ไทเลอร์และลูน่าใช้เวลาสองสามวันหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องลับใต้ซากวิหารโบราณ ลูน่าได้สอนพื้นฐานเกี่ยวกับศาสตร์แห่งกาลเวลาให้ไทเลอร์ เขารู้สึกทึ่งที่ค้นพบว่าตัวเองสามารถสัมผัสถึงเวลาที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวได้จางๆ และเริ่มเรียนรู้วิธีควบคุมแสงบนนาฬิกาชีวะให้หรี่ลงหรือสว่างขึ้นได้ตามใจนึก เพื่อใช้ในการพรางตัว พลังของท่านมันดิบและรุนแรงเกินไป ลูน่าเตือน เหมือนน้ำป่าที่ไหลหลาก ต้องค่อยๆเรียนรู้ที่จะสร้างเขื่อนและควบคุมมัน ไม่อย่างนั้นมันจะย้อนกลับมาทำลายตัวท่านเอง แม้ที่ซ่อนจะปลอดภัย แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้ ทหารของราชาอาจหาที่นี่เจอในที่สุด และเสบียงของพวกเขาก็เริ่มร่อยหรอ เราต้องไปต่อ ลูน่าตัดสินใจในเช้าวันหนึ่ง เป้าหมายต่อไปคือโอเอซิสแห่งกาลเวลา เมืองลับแลของเหล่านักเวท และผู้ศึกษาศาสตร์แห่งกาลเวลาที่ปฏิเสธอำนาจของราชา ที่นั่นน่าจะมีคนที่ช่วยเราได้ การเดินทางครั้งใหม่จึงเริ่มต้นขึ้น พวกเขาต้องเดินทางผ่านป่าเสียงสะท้อน ป่าอาถรรพ์ที่ว่ากันว่า เวลาในนั้นเดินไม่เป็นปกติ บางครั้งอาจเดินช้าลงจนเหมือนหยุดนิ่ง หรือบางครั้งก็เร็วขึ้นจนหนึ่งวันผ่านไปในชั่วพริบตา คืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังก่อกองไฟเล็กๆ เพื่อให้ความอบอุ่นในป่าที่หนาวเย็น ลางสังหรณ์ของไทเลอร์ก็ร้องเตือนขึ้นมาอีกครั้ง เขารู้สึกได้ถึงสายตาที่กำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ในเงามืด มีคนตามเรามา ไทเลอร์กระซิบกับลูน่า พลางคว้างกิ่งไม้ใหญ่มาถือเป็นอาวุธ ลูน่าก็รู้สึกได้เช่นกัน นางลุกขึ้นยืนช้าๆ เตรียมพร้อมที่จะร่ายเวทป้องกันตัว ทันใดนั้น ร่างในชุดคลุมสีเข้มก็ปรากฏตัวขึ้นจากหลังต้นไม้ใหญ่ ร่างนั้นสูงโปร่งและเคลื่อนไหวได้อย่างเงียบกริบราวกับภูตผี บนใบหน้ามีหน้ากากไม้สลักลายเรียบๆปิดบังไว้ เผยให้เห็นเพียงดวงตาคมกริบที่มองมายังพวกเขาอย่างประเมิน ใจะเย็นก่อนเด็กๆ ข้าไม่ได้มาเพื่อทำร้าย เสียงที่ดังออกมาจากใต้หน้ากากนั้น ทุ้มต่ำและเยือกเย็น ท่านเป็นใคร แสดงตัวออกมา ลูน่าตวาดอย่างไม่ไว้ใจ ชายสวมหน้ากากไม่ตอบ แต่กลับชักดาบสั้นสองเล่มออกมาจากเอว ดาบนั้นมีสีดำสนิทและไม่มีเงาสะท้อนใดๆ ถ้าอยากรู้ก็ต้องพิสูจน์ให้ข้าเห็นก่อนว่า พวกเจ้ามีค่าพอให้ข้ารู้จัก สิ้นคำพูด เขาก็พุ่งเข้าใส่ไทเลอร์ราวกับลูกศร ไทเลอร์ยกกิ่งไม้ขึ้นป้องกันอย่างตกใจ แต่ดาบของชายสวมหน้ากากนั้นรวดเร็วและแม่นยำกว่ามาก เขาตวัดดาบเพียงครั้งเดียว กิ่งไม้ในมือของไทเลอร์ก็ขาดออกเป็นสองท่อนอย่างง่ายดาย ลูน่าร่ายเวททันที วงแหวนแสงสีฟ้าพุ่งเข้าหาชายสวมหน้ากาก แต่เขากลับเคลื่อนไหวได้อย่างน่าทึ่ง เขาเอี้ยวตัวหลบอย่างง่ายดาย ราวกับรู้ล่วงหน้าว่าการโจมตีจะมาจากทิศทางไหน จากนั้นจึงดีดตัวเข้าประชิดลูน่าในพริบตา ปลายดาบเย็นเยียบจ่ออยู่ที่ลำคอของนาง เวทมนต์ของเจ้ายังช้าไป เขาพูดเรียบๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก จนไทเลอร์แทบตั้งตัวไม่ทัน เขามองเพื่อนใหม่ตกอยู่ในอันตราย ความโกรธและความกลัวก็ปะทุขึ้นมาพร้อมกัน ปล่อยเธอนะ เขาตะโกนลั่น โดยไม่รู้ตัวพลังจากนาฬิกาชีวะบนข้อมือของเขาก็พลุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้ง แสงสีทองสว่างวาบทะลุท่าที่พันไว้ และเกิดเป็นแรงผลักมหาศาลกระแทกออกไปรอบทิศ ตูม แรงระเบิดของพลังเวลาซัดร่างของชายสวมหน้ากาก และลูน่าให้กระเด็นออกไปคนละทิศคนละทาง ไทเลอร์เองก็ถูกแรงสะท้อนกลับเล่นงานจนล้มกลิ้งไปกับพื้น เขารู้สึกเจ็บแปลบไปทั่วร่าง ราวกับถูกฉีกกระชาก ชายสวมหน้ากากลุกขึ้นยืนปัดฝุ่นตามเสื้อผ้าอย่างใจเย็น เขามองมาที่ไทเลอร์ซึ่งกำลังนอนหอบหายใจอยู่บนพื้น ด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป
<laughs> พลังรุนแรงแต่ไร้การควบคุมโดยสิ้นเชิง เขาพูดพลางเก็บดาบเข้าฝัก แต่ก็ถือว่าผ่าน ลูน่าที่ลุกขึ้นมาได้ก็รีบวิ่งมาดูอาการของไทเลอร์ นางมองชายสวมหน้ากากอย่างโกรธเคือง ท่านทำบ้าอะไรเนี่ย ชายสวมหน้ากากถอดหน้ากากของเขาออก เผยให้เห็นใบหน้าที่คมคาย แต่มีรอยแผลเป็นพาดผ่านดวงตาข้างหนึ่ง ดวงตาของเขาดูเหนื่อยล้า แต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ข้าต้องทดสอบพวกเจ้า ข้าคือเอเรส ลูน่าเบิกตากว้างเมื่อได้ยินชื่อนั้น เอเรส เงาแห่งพงไพร ผู้พิทักษ์ที่คอยช่วยเหลือกลุ่มต่อต้านราชาอย่างลับๆงั้นหรือ ข้าเคยได้ยินแต่ในข่าวลือ ข่าวลือเป็นความจริง เอเรสยอมรับ ข้าตามรอยพวกเจ้ามาตั้งแต่ออกจากซากวิหารแล้ว การเดินทางไปยังโอเอซิสแห่งเวลานั้นอันตรายเกินไปสำหรับพวกเจ้าสองคน โดยเฉพาะเมื่อมีสิ่งนั้นอยู่กับตัว เขาเหลือบมองข้อมือของไทเลอร์ ท่านมีเป้าหมายอะไรกันแน่ ไทเลอร์ถามขึ้น พยายามพยุงตัวลุกขึ้นนั่ง เป้าหมายเดียวกับพวกเจ้า และอาจจะใหญ่กว่านั้น เอเรสตอบ ข้าไม่ได้ต้องการแค่หลบหนี ข้าต้องการล้มล้างราชาแห่งเวลา และทลายระบบธาตุนี่ทิ้งไปซะ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความแน่วแน่และเจ็บปวด เหมือนคนที่เคยสูญเสียมามากมายจากการกระทำของราชา พลังที่เจ้ามี เด็กหนุ่ม มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ถ้าเจ้ายังควบคุมมันไม่ได้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับระเบิดเวลาที่รอวันทำลายทุกคนที่อยู่รอดตัวเจ้า รวมถึงตัวเจ้าเอง เอเรสยื่นมือมาตรงหน้าไทเลอร์ เดินทางไปกับข้า ข้าจะสอนวิธีการต่อสู้ให้ ส่วนแม่หนูนักเวทนั่นก็สอนเรื่องการควบคุมพลังให้เจ้า แล้วเราจะมุ่งหน้าไปยังที่ที่ปลอดภัยกว่าโอเอซิส ที่มั่นของกลุ่มกบฏ การปรากฏตัวของเอเรส ได้เปลี่ยนทิศทางการเดินทางของพวกเขาไปโดยสิ้นเชิง จากการหลบหนีเพื่อเอาตัวรอด มันกำลังจะกลายเป็นการเข้าร่วมสงครามเพื่ออิสรภาพอย่างเต็มตัว ไทเลอร์มองมือที่ยื่นมาของเอเรส สลับกับมองหน้าลูน่า เขารู้ดีว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด นับตั้งแต่เขาได้ขโมยเวลามา